อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวฟันเฟืองสี่แฉกนะครับ ก่อนอื่นเปิดน้ำหนักก่อนว่าหนักเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่ ดูก่อนว่าหนักเท่าไหร่ โอ้ เก้าสิบห้ากรัม ตัวนี้ เคยเล่นได้ถึงสี่นาที เดี๋ยวจะมารีวิวดูว่าได้ถึงสี่นาทียังเปล่าดูดิ ไป เริ่มสี่นาที มีหลายสีนะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่ สีเงิน สีทองและสีน้ำเงิน รู้สึกจะมีสีแดงด้วย แต่สีแดงตอนนี้ไม่มี นะครับ ตัวนี้ เป็นลักษณะฟันเฟืองสี่แฉก ฟันเฟืองสี่แฉก เวลาจับไปเรื่อยๆนะครับ จับแล้วได้ประมาณสี่นาทีได้ เดี๋ยวเราดูว่าสี่นาที ตัวนี้มันมีการทดแรงนะครับ มีลักษณะทดแรง สวยมากครับ เวลาเล่นแล้วสวยมาก เป็นระบบฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟือง มีสี่แฉกด้วยกัน นะครับ ตอนนี้กำลัง present ว่ามันจะวิ่งได้สักกี่นาทีนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว นะครับ สี่สิบเก้า วินาที ห้าสิบ วินาทีนะครับ แต่ตัวนี้เคยทำได้ถึง สี่นาทีได้ ตัวนี้ได้ประมาณ สี่นาที แต่ถ้าห้าแฉกนี่ได้นานกว่า ห้า นาทีนะครับ อันนี้สี่แฉก ราคาก็ สุโข แพง แพง แพงมากมาก นาทีแล้วนะครับ นาทีหนึ่ง ถือจนเมื่อยมือนะครับ ถือจนเมื่อยมือ สวย ยิ่งดูยิ่งสวย นาทีครึ่งแล้วครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยนะครับ มันวิ่งได้ประมาณสี่นาทีครับ ตัวนี้สี่นาที สี่นาที จิบจิบเลยครับ สี่นาที เอาละครับ จนจะได้ถึงสองนาทีแล้ว เอา iPhone iPhone สี่ เอส เป็นตัวจับเวลานะครับ แล้วเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วรู้สึกห้าสิบหกกรัมมั้ง โอ้โห ดูก่อน สวยมาก ยิ่งใกล้ๆจะหยุดนี่ยิ่งสวยใหญ่ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสองนาทีกว่าแล้วนะครับ สองนาทีกว่า
ก็แบบยืนเฉยๆก็อ่ะแล้วพี่จะนั่งทำอะไรแต่เนี้ยเขาบอกว่า
มันได้ถึงสี่นาทีครับ จับตัวมาแล้วได้ประมาณสี่นาที อ่ะ สองนาทีครึ่งแล้วครับ จะได้สี่นาทีไหม รวมตัวแล้วครับจะได้สามนาทีแล้ว นานครับตัวนี้ นานนาน เตรียมตัวครับอ้าวสามนาทีแล้วโอ้ยังไม่หยุดเลย เวลาหมุนอาจารย์หมุนอย่างธรรมดานะครับหมุนมือเดียวนะครับหมุนมือเดียว เอานิ้วโป้งกดแล้วใช้นิ้วชี้สะบัดนะครับธรรมดาไม่ได้หมุนแบบประเภท เอาจริงเอาจังกับมันมาก หมุนแบบธรรมดาธรรมดานี่ได้ประมาณสี่นาทีได้ครับเมื่อกี้จับเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาทดจับอีกทีนึง ว่ามันจะได้สี่นาทีหรือเปล่า ตัวนี้หมุนนานครับแล้วสวยด้วย ตัวสี่แฉกนะครับ ใครสนใจนะฮะสนใจก็สั่งมาได้ ส่วนเรื่องราคาแพงครับแพงตัวนี้แพงมาก ห้าแฉกก็ยิ่งแพงอยู่นะครับ ห้าแฉกนี่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบครับ อ่าตอนนี้เริ่มจะสี่นาทีแล้วนะครับตัวนี้นานมากๆแล้วก็แพงมากๆด้วยนะครับ
นี่เท่าไหร่คะ
ตัวนั้นสี่ร้อยครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
สี่นาทีแล้วครับตอนนี้เห็นไหมครับ คาดว่าคงจะได้สี่นาทีครึ่ง มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ ใจเย็นนะครับใครสนใจสั่งได้นะครับตอนตัวนี้นะก็อย่างที่บอกมันแพงเป็นฟันเฟืองนะครับสี่แฉก
น่ารัก
เตรียมตัวครับสี่นาทีครึ่ง สี่นาทีกับยี่สิบกว่าวินาทีนะครับ ตัว โอ้สี่นาทีครึ่งแล้วครับโอ้โหยังไม่หยุดอีก
อืม
อย่าคิดว่าถึงห้านาทีเหรอ มีสิทธิ์นะครับทำเล่นไป สี่นาทีครับ สี่สิบวินาทีหนึ่งสอง สามยังไม่หยุดยังไม่หยุด หยุดแล้วโอเคสี่นาทีกับสี่สิบแปดวินาที นะครับโอ้โห สุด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 ขอบคุณครับ